ที่ไหน วันนี้มาที่ไหนกันนะครับ
น้ำตกเอราวัณครับผม
เรามา
เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดเลยครับ
ได้เห็นกับ
อากาศนี้กำลังดี
อากาศวันนี้
นะครับมาดูวิวนะครับ
ธรรมชาติ สุดๆ
ดูวิวนะครับ ดูวิว
นี่คือทางเดินแล้วครับระหว่าง
ทางเดินนะครับ อย่างดีฮะ นะครับ
วันนี้ก็ขาดไปอย่างเดียวครับ
ขาดอะไรครับ
คน
คนมาเดินด้วยที่เจบอกเลยครับ
คนข้างกายใช่ไหมฮะ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสภาพหลังจากขึ้นไปหนึ่งชั้นนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
แข็งแรงครับวันนี้สู้ๆครับ
นี่นะครับ เรามาถึงชั้นที่หนึ่งแล้วนะครับ ชั้นที่หนึ่งเป็นไงบ้างครับ
หนึ่ง
ก็ยัง
โอ้โหสบายๆเนอะ
ยอดเลยครับ
สบายๆครับผม
โอ้โห เป็นไงบ้างครับเต้
สุดยอดครับ
โอ้สุดยอดนะฮะ
สุดยอดที่อะไร
นะครับในชั้นที่หนึ่งนะครับ นะครับคลิปต่อไปนะครับ เราจะยอมแพ้โดยการเล่นตรงนี้หรือยังครับ
ไม่มีทางครับผม
ยอมไหม ไม่มีทางนะครับ
เรามีความมั่นใจชั้น7ครับวันนี้ครับ
โอ้โห นะฮะ
ดูวิวซะก่อนครับวันนี้โอ้โหดูน่าเล่นน้ำ
ดูวิวนะครับดูวิว ชั้นต่อไปครับชั้นต่อ
ที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้
นะครับ มาถึงชั้นสามแล้วครับอุ้ย เป็นไงบ้างครับชั้นสาม
ชั้น3นะครับก็ยังโอเคอยู่ครับความสวยงามยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับจากชั้น2ชั้นที่แล้ว
นะฮะ
ครับผม
นะครับเป้เป็นไงครับเหนื่อยยังครับ
เริ่มเหนื่อยแล้วครับก็
อันนี้เราถึงชั้นที่สามแล้วนะครับผาน้ำตกนะฮะผาน้ำตก
เอาเราดู ครับผม
นะครับ นะฮะชั้นสามครับ
โอ้โห
ชั้นสี่นะครับชั้นสี่มีแค่นี้ครับ
ก็มาครึ่งทางแล้วครับ ชั้น 4แล้วครับ
ชั้นสี่มีแค่นี้นะครับ โอ้โห เสี่ยอุ้ยนะฮะ นะครับ
พี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป ถึงพี่หายจะขออยู่ยาว
เป็นไงครับชั้นสี่ฮะชั้นสี่ของจริงครับ
ชั้น4ครับ
ชั้นสี่ฮะ
น่าเล่นมากเลยครับมีสไลเดอร์เห็นไหมครับ นี่น่าเล่นมากเลยครับ
นี่ฮะ นี่นะครับ
ฝรั่งเลยครับ
แต่เราจะไม่เล่นชั้นนี้นะครับเราจะไม่เล่นชั้นนี้เราจะขึ้นไปเล่นข้างบนครับ
โอเคนี่ชั้นห้านะครับไม่ถึงเหรอ
นั้นจิตใจสู้น้องไม่ได้ เขาสวยกันจังพี่จ๋า
ดูทางครับดูทาง
ดูเหงื่อครับดูเหงื่อ
เหงื่อฮะเหงื่อ เหงื่อฮะ
เหนื่อยมากนะครับ
จริงๆต้องออกจากข้างใน
ถึงชั้น 5แล้วครับ
ถึงชั้นห้านะครับถึงชั้นห้า
วิวสวยมากครับ
ชั้นห้า
วิวสวยไหมครับ
เป็นไงครับอุ้ย
ผมว่าไม่ได้ว่ายน้ำที่ชั้นนี้แหละครับเหนื่อยแล้ว สำหรับใครที่อยากไปชั้น 7นะครับ
ที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็
สวัสดีครับเรามาถึงชั้นที่ไหนฮะ
ชั้น6ครับผม
โอ้โหเป็นไงบ้างครับไม่มีคนเลยฮะ
ไม่มีคนอยู่แล้วก็วิวสวยมากครับผม
สวยมากครับ
วิวไม่สวยเท่าชั้นเมื่อกี้นี้นะครับ
ชั้นเมื่อกี้วิวสวยกว่า
โอเคนะต่อนะครับต่อ นะฮะนี่ชั้นเท่าไหร่ครับ
จริงน้องก็คงรัก
ชั้นอะไรฮะ
6ครับ
ชั้น6นะครับดูสภาพเหงื่อนะฮะ
ดูเหงื่อครับผม
ดูเหงื่อฮะดูเหงื่อ
เหงื่อ
ดูเหงื่อครับดูเหงื่อ
เดียวครับ อีกนิดเดียวถึง
ดูข้างล่างครับดูข้างล่าง
ใครไม่อยากเหนื่อยแต่งชุดนักศึกษามาหาพี่
นะฮะ
เย้
เฮ้ยขอภาพ
นี่นะครับนี่นะครับ
ขอภาพให้พี่เต้หน่อยครับ
อ่า
ภาพนะ
ไปแล้ว
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์
สวัสดีครับชั้นไหนแล้วฮะ
นี่ครับ ภูผาเอราวัณครับผมชั้น7ครับเราพิชิตสำเร็จแล้วครับวันนี้
นะฮะ
ทำได้แล้วครับ
ทำได้แล้ว
ดูนะครับดูครับสมชื่อไหมฮะ
วิวสวยสุดๆครับชั้นนี้
เดี๋ยวเราเดินไปดูครับเดินไปดู
ไม่อยากจะเชื่อครับ
ดูนะครับดู
คุ้มไหมครับวันนี้
คุ้มครับ
คุ้มที่มาหรือคุ้มที่
โอ้โหดูนี่นะฮะ
โอ้โห นี่คือ
ดูนะครับ
ต้นน้ำแห่งแม่น้ำเอราวัณนะครับผม
ดูนะดูนะ
นี่ครับผม
นะครับคุ้มที่จะมาชั้น7ครับ
น้องก็เต็มใจจะรักกัน พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
เยี่ยม
เยี่ยมนะ
ยอดครับมีปลาเยอะมาก
ปลาเยอะนะครับดูว่าอะไรสวยครับ
วิวสวยน้ำสวยครับ
อ๋อโอเคครับงั้น
แต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ